นี่ก็เป็น signature อีกตัวนึงที่ปัญหาเรื่องยางตรงเนี้ย พื้นตรงเนี้ยหลุด โดยที่เราไม่ต้องเย็บนะนี่ก็ signature นะ
เห็นไหมเนี่ย
ตัวเนี้ยต้องจำไว้เลยว่าบังต้องผสมยางให้มันยืดหยุ่นให้ได้
อันนี้เราหยอดไปเยอะจริงๆใช้แค่แบบสมมติว่า
ยางเท่านั้นที่จะทำมาประกอบยาง
ถ้า2 ทีตักแบบเหมือนเราบีบยาสีฟันอ่ะ
ยางต้องก่อด้วยยาง ไอตัวอื่นในกาวหมาอุ้งหมาอุดไม่ได้นะพวกแข็งแข็ง
ก็ใช้ตัว ทำแข็งอ่ะตัวเกาะสักหยดมันก็พอละ
แห้งและแข็งโป๊กนี่ไม่ได้เลยนะต้องเป็นยางที่ยืดหยุ่นอย่างเดียวอะไรแข็งๆไม่ได้กับพื้นรอง
ตัวหยดอ่ะมัน พวกนี้ได้แค่นี้มันก็จะเก็บได้ตรงขอบเลยนะเนี่ยใช้ทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันเก็บ
เท้าจำไว้ต้องยืดหยุ่นเห็นไหม ตัวนี้หนึบ ไม่ต้องกลัวหลุดแล้ว
รองเท้าได้เป็นคู่ๆเลยนะเนี่ยคือ signature ตัวเนี้ยทำยาก เห็นไหมเนี่ย แต่ตัวนี้หนึบอันนี้เราหยอดไปเยอะจริงๆใช้แค่แบบสมมติว่า
ยอด
ถ้า2ทีตักแบบเหมือนเราบีบยาสีฟันอ่ะ
ซึ่งพวกนี้แก้ปัญหายากพวกพื้นแตกพื้นกรอบหมดสภาพ
ก็ใช้ตัว ทำแข็งอ่ะตัวเกาะสักหยดมันก็พอละตัวหยดอ่ะมัน
หรือว่าแตกเนี่ย แต่เราสามารถทำได้เนี่ยอย่างหนังแตกพวกเนี้ยเราสามารถทำกลับมาได้ใหม่หมดเลย
พวกนี้ได้แค่นี้มันก็จะเก็บได้ตรงขอบเลยนะเนี่ยใช้ทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันเก็บ
เนี่ยอย่างเคสเนี่ยตัวเนี้ยแตกหมดสภาพตรงนี้เห็นไหม
รองเท้าได้เป็นคู่ๆเลยนะ
แตกคือยุ่ยอ่ะ
เนี่ยคือ signature ตัวเนี้ย
ดึงออกมายุ่ยออกแล้ว
ทำยาก
แต่มันเปลี่ยนพื้นใหม่
ตัวเนี้ย
เนี่ยอย่างเคสตัวเนี้ยตัวนี้ก็พื้นกรอบนะพื้นกรอบคือออกเป็นชิ้นๆเหมือนกันเลยตอนนี้เราก่อแล้วเนี่ยเราก่อทิ้งไว้คืนหนึ่งพอเราก่อทิ้งไว้คืนเดี๋ยวเราก็เก็บรายละเอียด
แต่ตัวนี้หนึบ ยอด
เราก็มาเก็บรายละเอียด เดี๋ยวเราก็โป๊เก็บอีกแล้วเดี๋ยวเราก็ คือยางตัวเนี้ยที่บังทำตัวเนี้ยมันสามารถลงสีได้เราสามารถลงสีได้เมื่อมันยึดเกาะเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยมันยึดเกาะหมดแล้วและหนึบ มันไม่แข็งเพราะรองเท้าจำไว้เลยอะไรแข็งๆไม่ได้เรซินไม่ได้กาวร้อนไม่ได้มันต้องเป็นยางยืดหยุ่นเท่านั้นพื้นรองเท้ามันต้องยืดหยุ่นบอกเนี่ยยางตัวเนี้ยที่บัง ทำขึ้นมาเนี่ยผสมขึ้นมาเนี่ย มันช่วยในการยึดเกาะยางเพราะรองเท้าจำไว้อย่างว่าเอาอะไรมาโป๊ไม่ได้ถ้าเป็นของแข็ง หรือพวกเรซินอะไรไม่ได้นะมันแข็ง เราต้องใช้ตัวยางอย่างเดียวเพราะว่าพื้นรองเท้าจำไว้เลยมันต้องยืดหยุ่นถ้าแข็งเหมือน กาวลงกาวร้อนไม่ได้เลยนะเรซินไม่ได้เลยนะพวกนี้แข็งแข็งแล้วมันไม่สามารถที่จะ เห็นไหม ยางตัวนี้ใช้ได้เห็นไหมมันหนึบเนี่ยประกอบไปแล้วหนึบเห็นไหมแต่เราต้องก่อขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลาพวกนี้ใช้เวลา เพราะถ้าเราเปลี่ยนพื้นอ่ะมันไม่สวยแล้วรองเท้าเนี่ยเพราะพื้นมันไม่มี เนี่ยบางก็คิด skill ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เลยทำก่อยางขึ้นตัวนี้ขึ้นมาและได้ผล แน่นหนึบ แน่นหนึบ แต่ต้องใจเย็นกับมัน แตกหมดแล้วนะขอบยางมันแตกหมดแล้ว คือหมดสภาพเปื่อยโดนยุ่ยเคยเห็นไหมโดนละยุ่ยเนี่ยเราก่อยางขึ้นมา เราก่อยางไว้นี้เราลงทิ้งไว้หนึ่งแล้วนี่เรามาเก็บรายละเอียดเพื่อจะลงอีก ลงไปเรื่อยๆจนกว่ามัน จะขึ้นมาเสมอเพื่อก่อยางตัวนี้ได้เพราะนั้นอ่ะ บางเลยบอกว่ายางไอ้ตัวเนี้ย ที่บางทำขึ้นมาเนี่ย มันใช้ดีมากแต่บางคนใช้กันไม่เป็นยังทำกันไม่ค่อยถูกค่อยทำค่อยๆทำ
เห็นไหมเนี่ย อันนี้เราหยอดไปเยอะจริงๆใช้แค่แบบสมมติว่า ถ้า2 ทีตากแบบเหมือนเราบีบยาสีฟันอ่ะก็ใช้ตัวทำแข็งอ่ะตัวเกาะสักหยดหนึ่งก็พอละตัวหยดอ่ะมัน พวกนี้ได้แค่นี้มันก็จะเก็บได้ทุกขอบเลยนะเนี่ยใช้ทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันเก็บรองเท้าได้เป็นคู่ๆเลยนะเนี่ยคือ signature ตัวเนี้ยทำยาก ตัวเนี้ย แต่ตัวนี้หนึบสุดยอด